ตัวแบกอย่างบาลอสตาเดลี่นะครับต้องจัดให้ ต้องวาเกอร์อย่างบาลอสมึงทำได้ มึงยิงมาเท่าไหร่แล้วบอลไทยอ่ะมึงยิงมาเท่าไหร่แล้วในไทยลีกอ่ะ ลงไปแล้วพาทีมเอาชนะพาทีมยิงประตู ลงไปแล้วมึงพาทีมยิง มึงพาทีมเก็บแต้มได้แล้วเว้ย สวัสดีครับผมแม็กก้าพยาไก่จากเพจ NPFC Radio นะครับก็ฝากกดติดตามนะครับกดกระดิ่งกดแจ้งเตือนกด Subscribe กด Follow นะทุกช่องทางนะครับทั้ง YouTube TikTok Twitter Facebook แล้วก็ IG นะครับก็เพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับทุกซอกทุกมุมของ NPFC Radio หรือว่าหนองบัวพิชญ FC ของเรานะครับ พบกันเช่นเคยนะครับกับการพรีวิวเกมนะครับในเกมที่6นะครับศึกรีโวไทยลีก1ประจำปี 2022-2023 นะครับที่สนามพิยะสเตเดียมเป็นพญาไก่ชนหนองบัวพิชญ FC นะครับจะเปิดรังพบกับการท่าเรือ FC นะครับ ในวันอาทิตย์ที่ 18 นะครับกันยายน 2565 นะครับเวลา 19 นาฬิกาคู่สุดท้ายเลยนะครับถ่ายทอดสดทาง AIS Play นะฮะ ไปดูฟอร์มของทั้งสองทีมนะครับเจ้าบ้านหนองบัวพิยะก่อนนะครับ5เกมก็อย่างที่ทราบกันนะครับแพ้รวดนะครับ เสียถึง8ประตูนะครับก็ได้มา1ประตูนะครับไล่ตั้งแต่บุกพ่ายลำปางนะครับ0-1กลับมาเล่นในบ้านก็พ่ายทาง BU นะครับ0-1บุกไปเยือนเชียงรายแพ้ 0-2 นะครับเล่นในบ้านพ่ายราชบุรีครับ 0-2 แล้วก็ล่าสุดบุกไปแพ้นครราชสีมานะครับ1-2 ส่วนทีมเยือนการท่าเรือ FC นะครับของโค้ชสกอตต์คูเปอร์นะครับก็ออกสตาร์ท4เกมนะครับ เกมแรกเนี่ยเปิดรังเสมอกับทางลำพูนวอริเออร์ 0-0 นะครับ เกม 2 ก็เล่นในบ้านนะครับถล่มเอาชนะประจวบนะครับ5-2 เล่นในบ้านต่อเนื่องถล่มขอนแก่นยูไนเต็ดนะครับ4-1 แล้วก็เกมล่าสุด เป็นเกมเยือนเกมแรกนะครับบุก ไปพ่ายทาง BG ปทุมนะครับ2-4 แล้วก็มีเกมตกค้างอีกเกมหนึ่งนะครับ กับโพลิสเทโรนะครับซึ่งยังแข่งขันไม่จบไปดู head to head ของทั้งสองทีมนะครับเคยเจอกันมาแล้ว3เกมนะครับเป็นหนองบัวพิยะเอาชนะได้1เกมในเกมบอลถ้วยนะครับลีกคัพปี 2019 นะครับรอบแรกที่หนองบัวพิยะเปิดรังเฉือนเอาชนะการท่าเรือ3-2 ส่วนบอลลีกนะครับรีโวไทยลีก1ปีที่แล้วนะครับก็พ่ายทั้งไปทั้งกลับนะครับเกมแรกเล่นในบ้านพ่าย 0-1 แล้วก็บุกไปที่แพสเตเดียมนะครับพ่ายกลับมา0-3 เรียกว่า ยังยิงประตูท่าเรือไม่ได้นะครับ สภาพความพร้อมของทั้งสองทีมนะครับไปที่เจ้าบ้านก่อนนะครับหนองบัวพิยะเนี่ยเล่นมา 5 เกมอย่างที่ทราบแพ้รวดแล้วก็ยังไม่มีคะแนนนะครับจมปลักอยู่ โซนท้ายตารางอันดับสุดท้ายเลยนะครับ ลูกทีมของโค้ชบังก็ต้องหาจุดเปลี่ยนโดยเร็วนะครับระบบการเล่นก็ 4-2-3-1 บ้างหรือว่า 3-4-3 บ้างแล้วแต่เกมนะฮะ ช่วงนี้ก็ยังไม่ฟื้นนะครับแพ้ 5 เกมรวดยิง 1 เสีย 8 ค่อนข้างระส่ำแล้วก็มีข่าวต่างๆนานานะครับในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่โค้ชวังก็ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับก็ยังตราบใดที่ยังมีหน้าที่ อยู่ก็ ต้องพยายามทำงานให้หนักนะครับแล้วก็จะพาทีมกลับมาให้ได้ในเกมนี้ด้วยนะฮะบอลเป็นบอลระบบทีมเวิร์กขึ้นเกมทางริมเส้นนะครับเน้นบอล direct ใช้ความสามารถสุดหน้าโดยเฉพาะ บอลลอสทาเดลี่นะครับก็เป็นตัวความหวังในการ ยิงประตูเบิกสกอร์นะครับ ตอนนี้นับ1ไปแล้วนะครับยิงนครราชสีมาได้แล้วก็รอดูกันว่ายาวๆนี่จะมีอีกไหมนะครับบอลเกมก็พอสร้างสรรค์โอกาสได้นะครับแต่การจบเนี่ยจบไม่ค่อยคมนะครับ ตัวเอเชียอย่างอิสรามบาทานน่าจะอาการหนักนะครับยังปรับตัวกันไม่ได้เลยนะครับส่วน ต่างชาติอย่างมาลอนดีเคซุสก็ยังไม่อยู่ในฟอร์มที่น่าพอใจนะครับมิดฟิลด์ก็ยังมีเลอสันเทียมราชนะครับที่เป็นตัวหลักนะครับสร้างสรรค์โอกาสแล้วก็เป็นมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับรับผิดชอบในเกมรุกถ้าเป็นส่วนใหญ่ส่วนกลางก็ยังไม่ได้ตัวหลักที่ชัดเจนนะครับที่เป็นขาประจำนะพวกนี้ก็สลับหมุนเวียนกันโดยมีริออนเจมนะครับณัฐวุฒิคำลินวันเฉลิมยิ่งยงแล้วก็รัชพลนาวันโนนะครับพวกนี้จะ สลับกันลงเรื่อยๆครับแต่ยังไม่เข้าที่เข้าทางเท่าไหร่นะครับ ก็มีหน้าที่เล่นเกมรับซะเป็นส่วนใหญ่นะครับบอลลิงก์บอลเชื่อมจากหลังไปหน้า หลังไปกลางบ้างนะครับก็ต้องดูกัน จุดอ่อนในช่วงนี้ก็คือสภาพจิตใจนะครับความมั่นใจความ สภาพจิตใจนะครับความมั่นใจตอนนี้ยังไม่สู้ดีนะครับ5เกมก็ยังไม่เจอแต้มเลยนะครับ ดวงโชคก็ยังไม่ค่อยเข้าข้างนะครับในหลายๆเกมสถิติปีที่แล้วก็ยังแพ้รวดนะครับยังยิงท่าเรือไม่ได้นะครับแพ้ไปกลับเลย คุณภาพเกมก็ดีในระดับหนึ่งนะครับแต่ยังดีไม่พอนะครับคู่ต่อสู้ ดีกว่าแล้วสามารถเบียดเอาชนะไปได้ใน5เกมที่ผ่านมาเลยนะ เกมนี้ดูถึงจุดแข็งในเกมนี้นะครับก็คือความกระหายแต้ม ความมุ่งมั่นนะครับความทุ่มเทก็ต้องใส่จนสุดนะครับอีกอย่างเป็นเกมที่3ในบ้านแล้วนะหลังชนฝาต้องด่าหน้าลุยแล้วนะครับ ผู้เล่นตัวหลักน่าจะกลับมาเกือบทั้งหมดแล้วนะครับยังต้องเช็คฟิตแค่ชัดชัยเจียกลางนะครับส่วนตัวที่ขาดหายไปก็คือนิรันดร์มากเป้าหมายในเกมนี้ก็ต้องปลดล็อกเป็น1คะแนนนะครับอย่างน้อย1คะแนนนะครับหรือถ้าเซอร์ไพรส์ก็3ไปเลยนะฮะ ฟอร์มหลังสุดก็ยังไม่ค่อยดีนะครับโดยผลสกอร์ก็ยังไม่ดีด้วยแต่ว่า รูปเกมนี้ไม่ใช่ว่าสู้ไม่ได้นะครับไม่ใช่ว่าโดนล่ออย่างเดียวนะฮะ ส่วนใหญ่นี่ก็แพ้แบบ โดนเฉือนแล้วก็รูปเกมไม่ได้น่าเกลียดไม่ได้เป็นรองมากแบบผลสุดท้ายโดนเฉือนโดนเบียดอะไรไปเรื่อยนะครับผู้เล่นบาดเจ็บก็ยังน่าจะเป็นฉัตรชัยอยู่นะครับฉัตรชัยเจียกลางแบ็คขวาตัวหลักแล้วก็ติดโทษแบนไม่มีนะฮะในเกมนี้ข้ามฝั่งมาที่ทีมเยือนนะครับการท่าเรือ FC ตอนนี้ก็ มี7คะแนนนะครับชนะ2แพ้1เสมอ1นะครับก็อยู่ช่วงกลางตารางเหมือนกันนะครับ โค้ชสกอตต์คูเปอร์ก็แผนการเล่น 4-4-2 Diamond นะครับยึดระบบแผนการเล่นนี้มาในทุกๆเกมเลยนะครับที่ผ่านมา รูปแบบการเล่นเป็นบอลเกมรุกบอลสนุกนะครับ บอลเล่นแบบผสมส่วนใหญ่จะเล่นสั้นแต่ว่ายาวก็มีบ้างนะครับผู้เล่นคุณภาพค่อนข้างสูง squad ในทีมค่อนข้างใหญ่นะครับผู้เล่นตัวสำรองนี่อุดมไปด้วยแข้งคุณภาพหลายคนนะ เกมมักจะขึ้นเป็นบอลบิวอัพบอลสั้นจากหลังไปกลางกลางไปหน้า นะครับบอลยาวสลับบ้างนะในจังหวะที่คู่ต่อสู้นี่มีเผลอหรือว่าดันลายสูงนะครับ การขับเคลื่อนเกมโดยเซเกลเซเลสแล้วก็ธนบุญเกษารัตน์นะธนบุญเกษารัตน์เนี่ยติดโทษแบนนะครับเพราะว่าเกมเจอ BG เนี่ยไปโดนใบแดง เกมริมเส้นน่ากลัวนะครับทั้งฟูลแบ็กก็เติมสูงช่วยปีกในการเล่นเกมรุกนะครับที่เน้นยืนติดริมเส้นก็คือฝั่งขวาประกรณ์เปียมพักเนี่ยเน้นครอสนะครับโดยมีหน้าเป้าอย่างแฮมิลตันซัวเรสส่วนด้านซ้าย มีลูกลากลุยของบดินทร์ผาลา นะฮะเล่นร่วมกับกองหน้าได้ดีนะครับ คู่หน้าไม่ต้องสืบนะครับแฮมิลตันซัวเรสไม่ต้องอธิบายอะไรมากนะครับวันนี้เจอหนองบัว เด็กเก่านะฮะทีมเก่ามาจับคู่กับ บอลห้าวๆอย่างธีรศักดิ์เผยพิมายซึ่งมีชื่อติดทีมชาติล่าสุดนะครับในรายการ Kings Cup ใน เร็วๆนี้นะครับ จุดอ่อนนะครับในสถิติในเกมเยือนในลีกเนี่ยแพ้มารวด8เกมนะครับในปลายซีซั่นที่แล้วต่อซีซั่นนี้ แพ้มา8เกมรวดแล้วนะครับเล่น แล้วก็เกมกลางสัปดาห์นะครับเป็นเกมที่หนักเพราะว่าเล่น10คนตั้งแต่ครึ่งแรกนะครับแล้วก็เจอ BG ถล่มมา4-2 สภาพร่างกายก็น่าจะไม่ฟิตสมบูรณ์เท่ากับทีมเจ้าบ้านนะครับ แล้วก็ขาตัวหลักอย่างธนบุญเกษารัตน์ที่เป็นกัปตันทีมด้วยน่าจะมีผลไม่มากก็น้อยนะฮะ จุดแข็งในชุดนี้นะครับก็คือ1สถิติเจอหนองบัวยังขี่นะครับปีที่แล้วไปกลับเนี่ยชนะทั้ง2เกมยังไม่เสียประตูด้วยคุณว่าผู้เล่น แน่นทุกตำแหน่งนะครับหน้ากลางหลัง ตัวสำรองก็ยังดีนะครับ ก็ยังมีให้เลือกจับจ่ายใช้สอยใส่ตรงนั้นจับหยิบจับยังไงก็น่าจะดูดีเหมือนกัน แล้วก็ซีซั่นนี้คุณภาพเกมค่อนข้างดีนะครับเกมรุกได้แฮมิลตันมายืนเป็นหน้าเป้าเป็นตัวหลัก คอยพักบอลคอยเก็บบอลเชื่อมบอลก็ยังได้นะ แนวรับก็ค่อนข้างชัวร์ขึ้นนะครับมีฟรานปูตอสจับคู่กับแอตตันเจราบาซีนะฮะ คนนี้ก็เจอทีมเก่าเหมือนกันนะฮะมาดูกัน สภาพอากาศเนี่ยก็ต้องเช็คนะว่าจะมีฝนตกไหมที่ พิชญสเตเดียมนะครับช่วงนี้ก็ฝนตกชุกเกือบทั่วทุกประเทศนะฮะ สภาพสนามจะเป็นอย่างไรมาลุ้นกัน เป้าหมายในเกมนี้ของท่าเรือก็น่าจะเก็บ3คะแนนนะครับเพื่อ comeback จากเกมที่ผ่านมาที่โดน BG ถล่มมาแล้วก็ต้องการเก็บคะแนนเพื่อจะเกาะกลุ่มหัวตารางต่อไปนะการเดินทางก็เดินทางไม่ไกลนะครับขึ้นเครื่องประมาณ1ชั่วโมงแล้วก็ต่อรถที่อุดร มาไม่ถึงชั่วโมงด้วยซ้ำฟอร์มการเล่นค่อนข้างดีนะครับ4เกมที่ผ่านมาเกมรุกค่อนข้างดุดัน นะเจอกับทีมที่เป็นรอง หรือว่าทีมตัวเองคุณภาพดีกว่าก็มักจะเบียดเอาชนะหรือว่าถล่มเอาชนะได้ ผู้เล่นบาดเจ็บก็ยังมีในรายของฟิลิปลูเลอร์นะครับมาปีกขวาทีมชาติไทย นะครับริมเส้นฝั่งขวาทีมชาติไทยที่ยังเจ็บอยู่ ติดโทษแบนก็ธนบุญเกษารัตน์นะฮะ ไปดูผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามนะครับของเจ้าบ้านหนองบัวพิชญ FC นะครับของโค้ชวังธวัชชัยดำรงอังตระกูลก็น่าจะใส่หลัง4มานะครับ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูก็น่าจะใช้กิตติคุณจำสุวรรณเหมือนเดิมนะครับแบ็กซ้ายสาพรแดงศรีด้านขวาเป็นเปียพลพานิชกุล คู่เซนเตอร์ฟิลิเป้จอร์ดนะครับจับคู่กับวัฒนาภายนุ่ม คู่กลางน่าจะใช้ลีออนเจมต่อนะครับจับคู่กับณัฐวุฒิคำริน ส่วนมิดฟิลด์ตัวรุกเป็นเลอสันเทียมราชเหมือนเดิมนะครับส่วนแผงแนวรุกน่าจะเป็นทางมาลอนเดเคซุสเป็นหน้าเป้านะครับริมเส้นฝั่งซ้ายบาลอสทาเดลี่ด้านขวาน่าจะให้โอกาสจิรพันธ์ผาสุขขันธ์ ส่วนสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ FC นะครับก็มาในระบบ 4-4-2 Diamond นะครับของโค้ชสกอตต์คูเปอร์ก็น่าจะมีผู้รักษาประตูเป็นวรวุฒิศรีสุภานะครับ แบ็กซ้ายเป็นทิตาธรอักษรศรีนะครับ แบ็กซ้ายเป็นน่าจะใช้เควินดีโรมรัมนะครับ comeback กลับมาจากการบาดเจ็บสุพนันท์บุรีรัตน์นะครับเป็นแบ็กขวา คู่เซนเตอร์ใช้ปูตอสกับแอร์ตันนะครับ มิดฟิลด์ตัวรับน่าจะให้โอกาสชาริชับปุยนะครับลงมาเล่นแทนธนบุญเกษารัตน์ ฝั่งซ้ายเป็นบดินทร์ผาลาด้านขวาประกรณ์เปรมพักแล้วก็ สร้างสรรค์เกมรุกโดยเซโกซัวเรสนะครับคู่หน้าน่าจะใช้แฮมิลตันซัวเรสกับเทียศักดิ์เผยพิมายเหมือนเดิม มาสรุปวิเคราะห์ฟันธงกันนะครับก็สรุปแล้วเจ้าบ้านนี่ก็ได้เปรียบในการเล่นในบ้านนะครับแฟนบอลก็น่าจะหนุนหลังน่าจะเข้ามาชมเยอะอยู่นะฟอร์มออกสตาร์ทถึงย่ำแย่นะครับแต่ก็ต้องหวังปลดล็อกให้ในเร็ววันนะครับอย่างน้อย1แต้มในบ้านเพื่อดึงความมั่นใจดึงโมเมนตัม กลับมาแล้วก็ลดความกดดันของพวกสตาฟนักเตะรวมไปถึงแฟนบอลหรือว่ากระทั่งท่านประธานสโมสรด้วย นะครับ ส่วนทีมเยือนก็เดินทางไม่ไกลนะครับอยู่ในช่วงฟอร์มค่อนข้างใช้ได้ค่อนข้างดีด้วยนะครับแต่เกมนอกบ้านยังต้องพิสูจน์แล้วก็ต้องการปลดล็อกเกมนอกบ้านในเกมนี้เหมือนกันนะครับหลังไม่ชนะเกมเยือนในลีกมา เกือบ10เกมเหมือนกันนะครับ โดยความน่าจะเป็นในเกมนี้นะครับทีมเยือนก็น่าจะเปิดเกมรุกแน่นอนนะน่าจะเก็บบอลครองบอลบุกได้มากกว่า ใช้บอลริมเส้นโจมตีลูกกลางอากาศหรือว่าลูก cross cut back นะครับให้แฮมิลตันซัวเรสหรือว่าธีรศักดิ์เผยพิมายที่มีความเร็วเนี่ยเข้าชาร์จเข้าทำนะครับบอลด้านซ้ายมีบดินทร์ผาลาที่คอยลากเลื้อยนะครับลากเลื้อยกินตัวลากตัดใน นะฮะเล่นงานทางด้านแนวรับได้นะครับแฮมิลตันอันตรายทุกฝีก้าวแน่นอน ทีมเจ้าบ้านน่าจะรัดกุมเพื่อเอาแต้มก่อนนะครับไม่น่าบุกแลกแล้วก็รอโอกาสสวนกลับอย่างใจเย็นนะครับตั้งรับแล้วรอป้องกันนะมีบาลอสทาเดลี่เป็นตัวชูโรงอยู่ข้างหน้า นะครับบุกตามจังหวะรับตามจังหวะนะฮะ จะเล่นแบบไหนเพื่อที่จะเอา1คะแนนเป็นอย่างน้อยนะครับสำหรับหนองบัวพิชญนะฮะ ตอนนี้ไม่ต้องเน้นแท็กติกหาเหวอะไรแล้วนะครับเรื่องความมั่นใจ จิตวิทยานะแรงกระตุ้นโค้ชวังต้องปลุกเราให้ได้แล้วนะครับ ตัวแบกอย่างบาลอสตาเดลี่นะครับต้องจัดให้ ต้องวาเกอร์อย่างบาลอสมึงทำได้ มึงยิงมาเท่าไหร่แล้วบอลไทยอ่ะมึงยิงมาเท่าไหร่แล้วในไทยลีกอ่ะ ลงไปแล้วพาทีมเอาชนะพาทีมยิงประตู ลงไปแล้วมึงพาทีมยิง มึงพาทีมเก็บแต้มได้แล้วเว้ย แนวรับก็ขอ clean sheet เถอะนะ จอร์จเนี่ย2 ปีที่แล้วมึงเล่นกับเบนฟิก้ากับปอร์โต้ มึงยังผ่านมาได้นะช่วยพวกกูหน่อย นะฮะ ตัวไทยนะตัวไทยพวกมึงตื่นได้แล้วนะครับฟื้นตอนนี้ยังทันนะเว้ย มันยังทันอยู่นะ แฟนบอลขอแหละครับเล่นให้สุดหัวใจวิ่งให้ตะคริวแดกแม่งไปเลยนะ ผลออกมาแพ้ไม่ว่านะครับ ส่วนแถมนิดนึงหยอง เห็นใจพวกกูบ้างนะ มึงอย่ายิงอะไรเยอะแยะขนาดนั้นนะไปยิงแมตช์อื่นก็ได้นะเกมนี้พวกกูขอเถอะอย่างน้อยเคยรักกันมาก่อน นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับเล่นอย่างไรให้ได้1คะแนนก็ต้อง เน้นที่จิตวิทยาก่อนนะครับนะควรที่จะเป็นอย่างนี้อันนี้ แอดมินขอแล้วกันนะครับ <laughs> ส่วนฟันธงนะครับเกมนี้มองว่าก็ยังเป็นทีมเยือนอยู่ที่โมเมนตัมดีกว่านะครับแล้วก็คุณภาพเกมความมั่นใจผลงานค่อนข้างเป็นต่อเยอะนะแต่เกมนี้เหมือนมีพลังงานอะไรบางอย่างนะแฟนบอลก็เข้าไปกระตุ้นแล้วนะในช่วงวันพฤหัสที่ผ่านมาเข้าไปกระตุ้นเข้าไปให้กำลังใจนะเข้าไปพูดคุย นะครับว่าพวกเขา support เต็มที่ยังอยู่ ด้านหลังเต็มที่ถึงแม้ผลมันจะเป็นอย่างไร นะครับแต่ว่าขอให้ทำเต็มที่ ขอให้ นักบอลทำเต็มที่นะครับนะบางเกมก็เสียประตูดื้อๆก็มีนะฮะ แล้วช็อตเลยก็มีนะ มาดูว่าเกมนี้จะเสียง่ายๆหรือเปล่าถ้าแก้ตรงนี้ได้น่าจะลุ้นกันยาวๆน่าจะฟื้นกลับมาแน่ๆอย่างน้อย1คะแนน นะครับเกมนี้ฟันธงกัดฟัน ไก่ชน รวมใจรวมพลังกันเอา1คะแนนนะครับ ฟันธงเสมอ 1-1 กับการท่าเรือนะครับ โอเคครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ preview matchday ที่ 6 นะครับ เดี๋ยวต่อไปคลิปต่อไปก็เป็น matchday ที่ 7 นะครับ อาจจะพักประมาณ 2 สัปดาห์นะครับหลีกทางให้กับฟุตบอล Kings Cup นะครับ ช่วงนี้ก็น่าจะมีคอนเทนต์ แทรกสัก 1-2 คลิปนะครับ ฝากติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณแสงไทยหลังคาเหล็ก ลาบนัวหนองบัวลำพู เจสปอร์ต ดงตาลคาเฟ่ ห้างหุ้นส่วนจำกัด เอ็มการโยธา 2019 พรณพันธ์เฮาส์ ทรัพย์ทวีวัสดุ บ้านยาจันทคุณ